ค่ะในช่วงที่เราอยู่ในวัยเด็กๆเราเห็นครอบครัวเราเนี่ยค่ะอบอวลไปด้วยเสียงดนตรี ก็คุณพ่อเป็นนักดนตรีไทยแล้วก็ เป็นครูสอนดนตรีพื้นบ้าน แล้วก็มีคุณแม่เป็นนางรำ แล้วมีพี่ชายเป็นครูสอนนาฏศิลป์ด้วย สิ่งนี้เราได้ยินได้ฟังเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยจะสอนเด็กในละแวกแถวบ้าน ก็มาเรียนกันหลายๆคนเราได้ฟังทุกวัน เราเกิดการซึมซับ นะแล้วก็เริ่มสนใจแล้วก็เกิดความรัก ในเสียงดนตรีที่พ่อเราสอนเด็กๆแล้วประกอบกันว่า พี่ชายเป็นครูนาฏศิลป์ด้วย นะ สิ่งนี้ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจว่าโตขึ้นเราเนี่ย เราน่าจะเป็นครูได้ แต่ครูก็คือครูดนตรีไทย ตามอย่างที่คุณพ่อได้เป็น
เมื่อกล่าวถึงคุณครูสุดา พืชนะ ครูดนตรีไทยโรงเรียนเทพมงคลรังสีเนี่ยเราต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่มีความสามารถด้านดนตรีไทยอย่างมาก เป็นโลโก้ในด้านดนตรีไทยของโรงเรียนเทพมงคลรังสี
ครูสุดา พืชนะที่ได้จัดการเรียนการสอนด้านดนตรีไทยส่งผลเป็นอย่างยิ่งให้กับโรงเรียนเทพมงคลรังสีด้านการเรียนการสอนครูสุดานั้นได้ทุ่มเทความรู้ความสามารถในการที่จะสั่งสอนให้เด็กนักเรียนนั้นได้มีความซาบซึ้งในดนตรีไทยซึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องดนตรีไทยกับเด็กในยุคสมัยใหม่ก็ค่อนข้างจะลำบากแต่ด้วยจิตใจที่มุมานะของคุณครูสุดาทำให้เด็กๆนั้นมีความเข้าใจและเข้ามาเป็นสมาชิกพร้อมกับได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถทางด้านดนตรีไทยอยู่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอครูสุดา พืชนะยังได้ใช้ดนตรีไทยนั้นในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนบางคนซึ่งตรงนี้ทำให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นมีความประทับใจในความอุตสาหะความสามารถของครูสุดามากนะครับนักเรียนบางคนถูกบุคคลทั่วไปว่าเป็นเด็กที่ เหลือขอเป็นเด็กที่ ไม่สนใจเรียนแต่ครูสุดา พืชนะนั้นสามารถที่จะใช้กระบวนการทางดนตรีไทยทำให้เด็กพวกนั้นนั้นมีวินัยมีระเบียบมีความรับผิดชอบและส่งผลให้เขาสามารถเรียนได้อย่างดียิ่งขึ้น จึงเป็นแบบอย่างให้กับครูในโรงเรียนเทพมงคลรังสีอีกหลายๆท่าน
จากวันที่เรารับราชการในวันแรก จนกระทั่งถึงวันนี้เป็นเวลา 36 ปี สิ่งที่เรามุ่งหวัง แล้วก็ตั้งใจคือ เราจะอุทิศ กายใจ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจเพื่อที่จะอบรมสั่งสอน ให้ลูกศิษย์ของเราได้รับความรู้ความสามารถเป็นคนดีของพ่อแม่ครูอาจารย์ ของสังคมและประเทศชาติต่อไป
อาจารย์สุดา พืชนะเนี่ยตั้งแต่ที่รู้จักอาจารย์มาร่วม 35 ปี พบเห็นการทำงานของน้องหนึ่งที่สม่ำเสมอมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุ่มเท การเสียสละ การอุทิศตน อุทิศแรงกายในการฝึกอบรมนักเรียนดนตรีไทย แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นรุ่นแล้วรุ่นเล่าจนกระทั่งนักเรียนเหล่านั้นประสบความสำเร็จ ความมีน้ำใจความอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนร่วมงาน ก็น้องก็ทำมาตลอดน้องหนึ่งก็เป็นครูตัวอย่าง งานที่ทำมาเนี่ย มันสั่งสมมาตลอดระยะเวลา 30 ปี ซึ่งไม่เคยมีใครที่สามารถทำได้อย่างนี้ ทุกท่านก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณครูสุดา พืชนะนั้นเป็นครูผู้สอนที่มีคุณภาพมากที่สุดที่พบเห็นมา
ตอนนั้นลูกชายผมเรียนอยู่ในชั้นอนุบาล โดยพฤติกรรมเนี่ยเขาเป็นเด็กค่อนข้างสนมาก ผมก็อยากจะหากิจกรรมเพื่อดึงความสนใจนะครับ ก็มีพฤติกรรมบางอย่างเขาชอบเอากะลากระป๋องนมมาเคาะเป็นเครื่องดนตรี แล้วก็จับทางว่าเอ๊ะลูกเรานี่น่าจะเหมาะกับดนตรีนะครับ ก็เลยสอบถามผู้รู้หลาย ๆ ท่านในจังหวัดกาญเนี่ยว่าผมจะส่งลูกไปเรียนที่ไหนดี หลาย ๆ เสียงเนี่ยเขาก็ตอบมาว่าให้มาเรียนที่โรงเรียนเทพมงคลรังสีทุกเสียงบอกเช่นนั้นไปหมดเลย ลูกชายผมเนี่ยไม่ใช่เด็กนักเรียนโรงเรียนเทพมงคลรังสีต้องมาเรียนกับคุณครูสุดาก็คือช่วงเย็นช่วงค่ำช่วงเสาร์อาทิตย์จากแรกๆเด็กผู้ชายซนๆคนหนึ่งนะครับต้องอาศัยความรักความเมตตาความสามารถในการสอนของคุณครูสุดาอย่างแท้จริงเนี่ยจากเด็กที่ซนเนี่ย พอเขาเรียนดนตรีไทยไปได้ประมาณสัก3ปีเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าเขามุ่งมั่นแล้วว่าเขาจะเรียนดนตรีไทยเกี่ยวกับระนาดเอกเรียนขิมมันเห็นผลสำลิดอย่างแท้จริงว่าจากเด็กที่ซนๆเนี่ยกลับมามุ่งมั่นในการเรียนดนตรีไทยก็เพราะเหตุว่าคุณครูสุดาสอนให้กับเขาผมเนี่ยพาลูกมาช่วงเย็นย่ำค่ำมืดเนี่ยได้เห็นครูสุดาอุทิศแรงกายแรงใจเนี่ยนะครับพอเขาได้ทางจากคุณครูแล้วเนี่ยเขาก็ไปซ้อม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 แล้วก็เข้าประกวดอย่างที่คุณครูสุดาแนะนำรางวัลแรกที่ลูกชายผมได้รับก็คือรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเราหาคนที่เป็นปราชญ์ทางดนตรีไทยอย่างแท้จริงเช่นนี้ ยากผมพูดได้เต็มปากว่าผมรู้สึกประทับใจคุณครูอย่างยิ่ง
ที่บ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเราเยอะมากว่าเราจะต้องเรียนเก่งเราจะต้องเป็นหมอเราจะต้องมีอาชีพที่มั่นคงเรากดดันครับเราเครียดพ่อแม่ก็กดดันเราว่าอยากให้เราเป็นดังที่เขาฝัน เราก็เลยเข้าชมรมดนตรีไทยอาจารย์ก็เลยชวนมาซ้อมดนตรีแล้วก็ไม่เครียดด้วยได้เป็นนักดนตรีไทยโรงเรียน อย่างแรกเลยที่เราได้จากอาจารย์คนนี้ก็คือ ความมานะความพยายาม ความเสียสละของอาจารย์ อันนี้เป็นต้นแบบในชีวิตเรา พอเราโตมาเราก็นึกย้อนกลับไป ว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกซ้อม หรือว่า เป็นเรื่องสมาธิการใจจดใจจ่อตั้งใจซ้อมดนตรีเล่นดนตรีอยู่กับดนตรีอันเนี้ยมันหล่อหลอมให้เรามีทุกวันนี้ได้จริงๆพูดได้เลยว่าความสำเร็จทุกวันนี้มาจากครูคนนี้จริงๆ
เมื่อก่อนนะครับเป็นเด็กที่สมาธิสั้น การเรียนเนี่ยเรียกได้ว่า ท้ายห้องเลยแล้วก็โดนเรียกผู้ปกครองบ่อยมากนะครับเพราะว่าไม่ว่าครูจะถามอะไรเราก็จะไม่ตอบเพราะว่าเราเป็นเหมือนคนที่สมาธิสั้นอ่ะ คือเราเนี่ยเรียนมาใช่ไหมครับเราก็ไม่ได้มีความเก่ง แล้วก็ คุณครูทุก หลายๆคนเนี่ยก็ จะชอบเปรียบเทียบเรากับเพื่อนที่ เรียนเก่ง ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เราเนี่ยเรียนไม่ได้หรอกแล้วก็ทำอะไรได้ไม่ดีหรอก เพราะว่าที่บ้านเราก็จะเปรียบเทียบเสมอครู บางท่านเนี่ยก็จะเปรียบเทียบเสมอ จนกระทั่งเราได้มาเล่นดนตรีไทย แล้วก็ได้พบกับครูสุดา ครูเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็คิดว่าเราอะ ทำได้ทั้งที่เราเนี่ยยังไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ครูบอกว่าเราทำได้เราเล่นได้ เราน่าจะประกวดออกมาได้ดีทั้งที่เรา รู้สึกว่าเราทำไม่ได้ ซึ่งการที่ครูอยู่กับเราตลอดเนี่ยแล้วก็คอย support เราครับมันเป็นการที่เหมือนเติมกำลังใจนั้นให้เราแล้วก็ทำให้เราเนี่ย พัฒนาตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวก็คือการที่เรา รับผิดชอบในการเรียนอ่านหนังสือการฝึกซ้อมดนตรีเพื่อไปแข่งขันประกวดในงานต่างๆครับทำให้ เกรดเฉลี่ยของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจากท้ายห้องเนี่ยกลายเป็นที่หนึ่งของห้องในตอนนั้นครับรางวัลที่รู้สึกภูมิใจก็คือ รางวัลศรทองครับเหรียญทองอันดับที่5ของ รางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครับ
อาจารย์สุดา พืชนะนะคะเป็นผู้ที่คอยให้ความรู้ในด้านวิชาการดนตรีต่างๆทักษะดนตรีการใช้ชีวิตอาจารย์เป็นคนที่เสียสละอุทิศเวลาของตนให้กับลูกศิษย์ทุกคนรักลูกศิษย์ทุกคนเหมือนลูกศิษย์เป็นลูกของท่านเองผมคิดว่าเขาเป็นเหมือนแม่คนหนึ่งเพราะว่าอาจารย์ก็จะพาเราไปหาหมอเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยฮะสุดท้ายอาจารย์ก็ได้ส่งเสียผลักดันจนเราได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาต่อในรั้วของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะในคณะครุศาสตร์สาขาวิชาดนตรีศึกษาปัจจุบันก็เป็นอาจารย์พิเศษสอนดนตรีไทยค่ะเป็นนักดนตรีไทยอยู่ที่ร้านเทพบาร์ค่ะล่าสุดก็สอบบรรจุครูผู้ช่วยได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ลำดวน คืออาจารย์สุดา พืชนะเป็นบุคคลที่มีส่วนสำคัญในความสำเร็จในวิชาชีพดนตรีของผมในวันนี้ ผมรู้จักอาจารย์สุดา พืชนะเมื่อราวปี 2530 ในขณะนั้นเป็นงานบรรเลงดนตรีที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และอาจารย์สุดาได้รับเชิญมาบรรเลงจะเข้ทำให้ผมมีความประทับใจและถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการฝึกหัดเครื่องดนตรีชนิดนี้ ผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์ในโรงเรียนของอาจารย์สุดา เพื่อนของอาจารย์สุดาคืออาจารย์อภิชาติทวิเศษ ซึ่งเป็นครูของผมอีกท่านหนึ่งนั้นได้ฝากให้ผมไปเรียนกับอาจารย์สุดาที่บ้าน เพราะว่าเห็นว่าผมตั้งใจที่จะเล่นจะเข้อาจารย์ก็เมตตารับสอนให้โดยไม่ได้คิดค่าตอบแทนแต่อย่างใด อาจารย์เป็นคนรับงานมา แล้วก็จะแจกจ่ายงานให้กับลูกศิษย์ทำให้ทุกคนนั้นมีรายได้ที่แบ่งเบาภาระของพ่อแม่ในการส่งเสียให้เราไปเล่าเรียน อาจารย์สุดายังเปิดโอกาสให้เราได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนในระดับปริญญาตรีนั้นกลับมาถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องที่สนใจในการเรียนดนตรี ในการเล่นดนตรี ในการที่จะเรียนต่อดนตรี ขอเรียนอาจารย์ว่าลูกศิษย์คนนี้ยังคงทำงานทางด้านดนตรี ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง เหมือนที่อาจารย์ได้ทำให้เป็นแบบอย่างเสมอ แล้วก็ยังรักคิดถึงและเคารพอาจารย์ตลอดเวลานะครับ
อาชีพที่ผมทำตอนนี้ก็คือเป็น ดีไซเนอร์ออกแบบชุดประจำชาติ แล้วก็ทำธุรกิจด้านศิลปะครับ ในเรื่องของการทำชุดหรือการตัดเย็บหรือการ paint เนี่ยครับผมมันจะต้องใช้สมาธิดนตรีไทยก็เหมือนเป็นตัวที่ทำให้เราอะนิ่ง ดนตรีไทยจะมีส่วนแบบประมาณ 80% ที่เราต้องฟังก่อน แล้วค่อยเชื่อมไปในเรื่องของชุดนั้นๆ อย่างเช่นสยโยกน้อยอย่างเงี้ยน้ำตกสยโยกน้อย ผมก็ต้องฟังเพลงเขมรสยโยกก็จะเล่าตั้งแต่ รัชกาลที่ 5 มาประพาสที่น้ำตก แล้วก็มาแต่งเพลงมีเสียงน้ำตกอะไรเงี้ยครับชุดที่มันออกมามันก็จะไปตามนั้นเลย ชุดก็จะมีนกยูงมีพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ แล้วบวกกับเสียงที่มันเป็นเสียงน้ำอะไรเงี้ยครับทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้องทำชุดแล้วก็ ต้องดีไซน์ให้มันให้คนมองรู้สึกว่ามันมีเสียงนะ จินตนาการรางวัลที่ได้รับนะครับผมก็มีในส่วนของการออกแบบและตัดเย็บชุดประจำชาตินะครับบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้รับรางวัลชนะเลิศทั้งหมด 3 ปีซ้อนครับ
รางวัล Best National Costume ได้แก่ Miss Grand นครศรีธรรมราชค่ะ คุณทัศนา
รางวัล Best National Costume Miss Grand Thailand 2019 ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร และชุดประจำชาติยอดเยี่ยม The Best National Costume ได้แก่ Grand ราชบุร
อีกหนึ่งเวทีครับเวที Miss Universe Thailand
ปลากัดทุกพันธุ์ในโลกมาจากประเทศไทยครับ สยาม Meets Fighting Fish แค่ชื่อก็รู้เลยว่านี่คือประเทศไทย ถ้าพูดถึงปลากัดต้องนึกถึงประเทศไทย อันนี้คือเอกลักษณ์ครับ
มันใช่เลยอ่ะมันไม่ต้องอธิบายอะไรมาก มันใช่
อยากจะขอบคุณนะครับครูสุดาที่เป็นคนเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นคนกล่อมเกลาจิตใจที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ ก็เพราะว่าครูสุดาที่ได้สอนวิชาดนตรีไทยให้ผมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจินตนาการ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ผมเป็นคนที่เรียนไม่เก่งครับ ไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ สิ่งที่ผมชอบในตอนนั้นคือเกมคอมพิวเตอร์ครับ ผมจึงมักจะโดดเรียนไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์ที่ร้านเกมอยู่เป็นประจำครับ ผมก็เวลาเรียนไม่พอคะแนนเก็บไม่มี แต่ผมก็ไม่ได้สนใจครับ ผมก็ยังโดดเรียนเหมือนเดิม ครูสุดาเขาไปตามผมถึงร้านเกมเลยครับ แล้วก็เรียกกลับพากลับเข้ามาในโรงเรียน มานั่งอบรมมานั่งคุยกัน แต่ก็ยังมีนอกลู่นอกทางครับ ก็ยังโดดเรียนอยู่บ้าง ครูสุดาก็จะไปตามผมอยู่แบบนั้นครับจนผมคิดได้ครับ ตั้งสติได้ แล้วครูสุดาเขาก็จะมีการติดตามผมเหมือนกันครับ ผมต้องคอยรายงานให้ครูสุดาทราบว่าวิชานี้วิชานี้ผมได้แก้แล้ว ผมจึงสามารถจบชั้นมัธยมศึกษาได้ครับ หลังจากจบชั้นมัธยม ผมก็ได้เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาดนตรีไทยครับ ถ้าเกิดไม่มีครูสุดาคอยอบรมสั่งสอนผมในวันนั้นนะครับ ก็คงไม่มีผมวันนี้ครับ ครูสุดาครับ เป็นยอดครูผู้สร้างคนที่แท้จริงครับ
ผมเป็นพ่อของน้องอ๋องน้องแอ๋มแต่ละคนก็จะถนัดไปในของตัวเองแฟนคนที่จะถนัดในเรื่องร้องเรื่องดนตรีไทยก็เล่นได้ทุกอย่างนะส่วนแฝดคนน้องน้องแอ๋มเนี่ย จะถนัดเครื่องมือหนักก็คือพวกระนาดทุ้มระนาดเอกต่างๆแต่ถือว่าเป็นทุกอย่างนะก็ได้จากอาจารย์สุดาเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเท ฝึกฝนให้นะครับ อาจารย์สุดาเนี่ยได้ฝึกฝนคลุกคลีอยู่กับเด็กนะ ที่พูดเรื่องจริงๆว่า วิญญาณของครูดนตรีเนี่ยอยู่ในตัวอาจารย์สุดาเต็มร้อยสมัยก่อนโบราณเนี่ยคนที่จะฝึกเด็กได้เนี่ยต้องกินอยู่กินนอนอยู่กับเด็ก ไม่ใช่ว่าพอมาสอนเด็กแล้วกลับสอนเด็กแล้วกลับเนี่ย วิชาจะตามครูกลับ พอนั้นปุ๊บพอครูกลับเด็กลืมนะแต่อาจารย์สุดานี่จะกินนอนอยู่กับเด็กข้าวปลาอาหารอาจารย์สุดาบางทีบางครั้งพูดกันตรงๆต้องไปเอาที่วัดวัดก็จะให้ข้าวสารอาหารแห้งมาเด็กๆก็หุงหากินกันถามว่าครูไปกินพิเศษข้างนอกไหมไม่ใช่ ครูก็ไม่ได้ไปกินพิเศษอะไรข้างนอกก็กินอยู่กับเด็กเด็กกินมาม่าครูก็กินมาม่าเด็กกินข้าว อะไรต่างๆก็กินเหมือนกับเด็กอันนั้นคือจิตวิญญาณของความเป็นครูดนตรีไทยของอาจารย์สุดา คนเราฝันให้ไกลไปให้ถึง เนี่ยคำนี้สำคัญมาก ไอ้ตัวผมเองนะฝันว่าสักครั้งอยากจะให้ลูก ได้รับรางวัล เป็นรางวัลที่สูงสุด ก็คนที่ก็ได้รับรางวัลนักร้องอันดับหนึ่งของประเทศได้เข้ารับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพอ้าวยังไม่พอยังได้รางวัลเยาวชนดีเด่นในด้านดนตรีไทยอีก2 ปีซ้อนจากสมเด็จพระเทพ ภูมิใจลูกทั้งคู่ทั้งสองคนถามว่าเราฝันนะฝันเป็นจริงแล้ว แต่ถ้าไม่มีคนผลักดัน ฝันนั้นจะสำเร็จ ซึ่งคนที่ผลักและดันในเรื่องการส่งเสริมต่างๆเนี่ยเป็นทุนการศึกษาหรือว่าทุนค่าอาหารกลางวันก็คืออาจารย์สุดา อาจารย์สุดาเนี่ยเป็นหนึ่งในคุณครูทางด้านดนตรีไทยที่ ช่วยสนับสนุนให้เด็กเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จซึ่งต่อไปภายภาคหน้าอนาคตเราก็อาจจะมีครูดนตรีดีๆสัก2 คนเพิ่มขึ้นมานะซึ่งจะเดินรอยตามคุณครูสุดา พืชนะ
อาจารย์สุดาท่านเป็นนักดนตรีทางวัดเนี่ยจะมีงานอะไรก็แต่ดนตรีไทยจะมาเล่นให้ประจำเดินมาสงเคราะห์ช่วยเหลือทางวัดอยู่ตลอด อาจารย์ท่านดูแลเด็กเยอะเด็กเท่าที่มาอยู่กับอาจารย์เนี่ยบางคนก็มีกินบ้างบางคนก็อดอดยากๆแต่อุปถัมภ์กันไปส่วนมากก็เพื่อข้าวสารอาหารแห้งเพื่อของกินของใช้ปัจจัยบางส่วนบางครั้งอาจารย์สุดาถ้าพูดถึงตามหลักคุณธรรมถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งของสังคมนะเพราะว่าได้ท่านมีเมตตามากๆท่านมีความมานะท่านมีความอดทนที่ไปเอาเด็กที่ว่าเด็กเกเรเด็กที่ไม่รู้ยังไงเด็กที่ว่าไม่มีการศึกษาก็ได้เอามาช่วยเหลือจะมาฝึกมาสอนจนเป็นคนดีของสังคมทุกวันนี้เด็กคนนั้นก็จะไปเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นข้าราชการทำงานก็ดีหลายคนถือว่าเป็นประสบผลสำเร็จตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดดีของท่าน
ผมเป็นเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของสถานะทางบ้านค่อนข้างที่จะยากจน ผมเห็นอาจารย์สุดา ท่านเหนื่อยท่านเสียสละมากสำหรับงานในแต่ละงานท่านจะต้องรับผิดชอบตั้งแต่เริ่มซ้อมเรื่องอาหารการกินเรื่องการปรับวงการทำหน้าที่ทุกๆตำแหน่งของเครื่องดนตรีแม้กระทั่งการขับร้องท่านก็จะต้องเสียสละเวลาของท่านในการที่จะมาปรับเพื่อให้วงดนตรีนั้นดีที่สุดก่อนที่จะทำการแสดงตอนนั้นผมอยู่ในช่วงผ่านระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผมไม่รู้ว่าจะไปเรียนต่อในสายไหนผมได้ปรึกษากับท่านอาจารย์ท่านให้คำเสนอแนะว่าตอนนี้ทางวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณมีเปิดรับนักดนตรีเปิดรับนักเรียนเธอลองไปสมัครดูไหมพอผมได้ยินดังนั้นผมก็มีความรู้สึกว่า ผมมีทางออกแล้วนะ ผมก็ได้สมัครเข้าและผมสามารถสอบเข้าได้ผมได้ฝึกฝนตนเองต่ออย่างหนักโดยมีความหวังและตั้งปณิธานว่าต่อไปเมื่อผมเป็นครูผมจะนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ต่อไปซึ่งผมมีท่านอาจารย์สุดา พืชนะเป็นเหมือนกับต้นแบบทางชีวิตซึ่งผมภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและผมหวังว่าความรู้และประสบการณ์ที่ผมได้รับมานี้จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสืบสานรากฐานของวัฒนธรรมต่อไปปัจจุบันนี้ผมเรียนจบจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กรมศิลปากรที่กรุงเทพมหานครผมลองมองย้อนกลับมาคิดจากเด็กสมัยก่อนที่ผมไม่มีอะไรเลยผมขาดแคลนทุนทรัพย์ผมไม่มีต้นทุนทางชีวิตปัจจุบันนี้ผมได้รับการถ่ายทอดผมได้รับการสั่งสอนผมได้รับการแนะนำผมได้รับแม้กระทั่งข้าวปลาอาหารและทุนการศึกษาทุกวันนี้ผมได้กลับมาจังหวัดกาญจนบุรีและสร้างลูกศิษย์เพื่อพัฒนาลูกศิษย์ต่อไป หนึ่งตัวโน้ตร้อยเรียงเสียงประสาน ก้องกังวานยินสำเนียงเสียงหลากหลาย ครูผู้ซึ่งสั่งสอนศิษย์อุทิศกาย เพื่อลูกศิษย์ทั้งหลายไปนิรันดร์ คุณครูสุดา พืชนะ นักปั้นผู้ยิ่งใหญ่ของกระผม ขอกราบขอบพระคุณด้วยใจครับ
เห็นเราได้สอนเขามาตั้งแต่เด็กๆเราเห็นเขา เดินไปในทิศทางที่ดี มีการมีงานทำ ประสบความสำเร็จในชีวิตสิ่งที่เรา สั่งสอนให้เขาได้รับความรู้เขาได้นำเอาไปใช้ นะการให้ของครูครูอยากให้เขาได้เป็นผู้ให้กับคนอื่นบ้าง ให้รู้จักการให้แต่เราไม่ได้มุ่งหวังว่าการให้ของเราเนี่ย เราจะได้อะไรไหมเราไม่ได้มุ่งหวัง เราให้อย่างที่อยากจะให้แล้วก็เต็มใจให้เขามากที่สุดอันนี้ก็เป็นความสุขของครูคนหนึ่ง